มันไม่ผิดนะครับ มันจะผิดตรงไหนอะ ท่านท่านไปดำเนินการทางกฎหมายเลยไป คือทุกคนก็ดูอยู่ มัน มันไม่ใช่ขนาดนั้น ถ้าท่านที่ว่าผิดท่านไปทำดำเนินการทางกฎหมายเลย ผมไม่ได้เข้าข้างใครนะครับแต่ให้มันเดินได้
ผมครับไม่ขัดขวางครับท่านประธานแต่ผมอยากให้ท่านประธานเตือนติงด้วยนะครับ
ผมดูอยู่ผมดูดูอยู่ผมผมผมระวังที่สุด
ผมไม่เป็นคนดื้อไม่ใช่คนเกเรด้วยท่านประธานรู้ดีที่สุดครับคนอย่างผม
เข้าใจผมระวังที่สุดแล้วท่านเข้าใจไหม นะครับ พยายามไม่ให้มันกระทบกระเทือนคนอื่นนะครับคอยดูต่อไปคอยดูต่อไปเดี๋ยวถ้ามันไม่ดีท่านประท้วงต่อไม่เป็นไรนะครับ
เอาละท่านประธาน ถ้า ครับถ้าท่านประธานวินิจฉัยว่าอย่างนั้นครับก็เชิญหาความสำราญได้ตามสบายครับ
ไม่ใช่นะครับท่านท่านพูดแบบนี้ไม่ได้ นะ
แต่ทันทีที่ท่านเข้ามาบริหารประเทศเราก็คาดหวังอย่างยิ่งว่าท่านจะเข้ามาแก้ไขปัญหาเหล่านี้อย่างจริงจัง แต่สุดท้ายกลับพบว่า รัฐบาลของท่านก็ยังคง เป็นรัฐบาลผู้สานต่อมรดกบาปของคอสอชออยู่เสีย ซะอย่างนั้นครับท่านประธาน
ท่านประธานที่เคารพครับ ผมประท้วงครับ
ครับท่านประท้วงข้อไหนครับ
ข้อเก้าครับท่านประธาน แล้วก็ประท้วงข้อหกสิบเก้า ผู้อภิปราย ซึ่งผมได้สังเกตมาตั้งแต่เช้าครับ แผ่นภาพที่ขึ้นมานั้นนี่ล้วนผิดข้อบังคับข้อหกสิบเก้า กับผมชัยวัฒนาตินรัตน์ผู้แทนราษฎรมหาสารคามพรรคเพื่อไทย ผมอยากให้ท่านประธาน ติงเตือนผู้อภิปรายด้วยครับ แผ่นภาพที่ขึ้นชาร์ตนั้นเนี่ยล้วนจะเสียดสีทั้งนั้นเลย ถ่ายทอดสดทั่วประเทศนะครับไม่ใช่เราพูดเฉพาะห้องนี้ มันผิดข้อบังคับครับ ท่านประธานโปรดวินิจฉัยด้วยครับแล้วก็ลำดับต่อไปด้วยนะครับภาพเมื่อสักครู่นี้นี่เป็นการเสียดสี อย่างชัดเจนครับผมนิ่งมาตั้งแต่เช้าแล้วครับเรื่องภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหว ท่านประธานวินิจฉัยตามข้อเจ็ดสิบเอ็ดด้วยครับขอบพระคุณครับ
ครับ ก็เราได้ พิจารณาทุกภาพนะครับที่เขาส่งมาแล้วนะครับก็พอสมควรนะครับเพราะว่ายังยังไม่เสียหายครับเชิญเชิญต่อครับ เชิญต่อเลยครับเชิญ
ท่านประธานครับขออนุญาตนิดเดียวครับเพื่อคือต้องต้องใช้สิทธิ์จริงๆครับในฐานะของวิปฝ่ายค้านครับท่านประธานครับ เพื่อให้การประชุมของเรานะครับเป็นไปอย่างระเบียบเรียบร้อยนะครับตามข้อเก้าอนุสามนะครับท่านประธาน คือในลักษณะของการประท้วงลักษณะนี้ฮะ มันก็จะเดินไม่ได้นะครับและทุกครั้งที่มีการประท้วงนะครับผมก็อยากจะให้ข้อสังเกตอย่างนี้ครับท่านประธานว่าอย่างแผ่นป้ายหรือที่เป็นขึ้นสไลด์เนี่ย มันก็เป็นกระบวนการนะครับที่ถูกต้องแล้วนะครับผู้อภิปรายทุกคนนะครับก่อนที่เขาจะอภิปรายเขาก็ยื่นนะครับซึ่ง โดยกลไกของเราเนี่ยก็จะมีการตรวจมีคณะกรรมการนะครับดังนั้นเมื่อมันผ่านคณะกรรมการมีการตรวจต่างๆเนี่ยโดยหลักการนะครับสไลด์ต่างๆมันก็ขึ้นได้ ดังนั้นถ้าเกิดว่าใช้สิทธิ์ในการที่จะประท้วงกันแบบนี้นะครับสุดท้ายเนี่ยมันก็คือการเตะตัดขากัน ประการที่สองครับท่านประธานในการประท้วงนะครับมันก็ต้องระบุว่าไอ้ประท้วงเนี่ยประท้วงใคร เพราะอย่างเมื่อกี้เนี่ยมันมีการคั่นกันนะครับคือท่านปรเมศและต่อมาเนี่ยเป็นท่านชัชวาล
ครับ
นะครับ ปรากฏว่าผู้ประท้วงนะครับก็ไม่ได้ระบุว่าตกลงประท้วงใคร มันก็ทำให้สุดท้ายเนี่ยการทำหน้าที่ของฝ่ายค้านในสภาเนี่ยมันก็ติดเบรกแบบนี้และประการสุดท้ายครับท่านประธานนะครับผู้ประท้วงตั้งแต่รอบที่แล้วนะครับถ้ายังจำกันได้ยังจำท่านนายกรัฐมนตรีแล้วบอกปงบอกว่านายกรัฐมนตรีของท่านเนี่ยเป็นบุคคลภายนอกอยู่เลย
เอาละเอาละครับ
ผมคิดว่า
ได้ได้
การประท้วงนะครับขอให้มันเป็นการประท้วงที่อยู่บนหลักการและเหตุผลจริงๆสภามันก็จะเดินต่อไปได้ครับขอบคุณครับ
ครับครับขอบคุณวิป
ท่านประธานครับผมก็ยังยืนอยู่ที่นี่ครับ
ขอบคุณวิป ขอบคุณวิปฝ่ายค้านท่าน ผม
ถ้าไม่ผิดข้อบังคับครับคนอย่างผมครับชัยวัฒนาตินรัตน์ไม่ลุกขึ้นประท้วงครับเราอยู่ในข้อหกสิบเก้ามาตราหนึ่งร้อยห้าสิบสองครับ เป็นการซักถามข้อเท็จจริงและเสนอแนะปัญหาเท่านั้นนะครับ ภายใต้ข้อบังคับข้อหนึ่งร้อยแปดสิบ ชัดเจนครับ
ครับ
ภาพที่อ่านนี้มันถ่ายทอดสดทั่วประเทศนะครับเป็นการเสียดสีอย่างชัดเจนเลยครับ ใครจะวินิจฉัยว่าเช่นใดครับบันทึกไว้เลยว่าผมไม่เห็นด้วย
ครับครับ
ปล่อยมาได้ยังไงครับท่านประธานเสียดสีชัดเจนเลย
ครับ
ผมไม่มั่วนิ่มครับคนอย่างผม
ครับ
อย่าว่าผมเตะตัดขาผมจะไปเตะตัดขาทำไม
ไม่เป็นไรครับ
เพราะว่าเวลาการประท้วงนี่หักผู้ที่ทำผิดข้อบังคับเท่านั้น
เอาละ พอสมควรแล้วครับ
มาหักผู้ประท้วงได้ยังไงถ้าไม่อยากให้ประท้วงอย่าทำผิดข้อบังคับข้อหกสิบเก้าสิครับ ข้อเดียวสองวรรค
ครับครับ
ถ่ายทอดสดทั่วประเทศนะครับ ไม่ใช่ดูกันเฉพาะในห้องนี้
เอาละครับท่าน
ผมต้องฝากท่านประธานให้กำชับข้อหกสิบเก้าข้อหนึ่งร้อยแปดสิบผมใช้สิทธิตามข้อเจ็ดสิบเอ็ดครับไม่มั่วนิ่มครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณครับ เอาพอแล้วครับเอาภาพขึ้นมาใหม่ด้วยครับ เอาภาพขึ้นมาใหม่
นิดนิดเดียวครับท่านประธานณัฐวุฒิครับประเด็นนี้ครับท่านประธาน
ไม่เป็นไรครับ ผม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 เข้าใจแล้วท่านธนวุฒิเดี๋ยวเอาภาพขึ้นมาเลยครับ
คือ คืออย่างนี้ครับท่านประธานด้วยความเคารพท่านประธานวินิจฉัยได้ชอบแล้วครับแต่ว่าจนนาทีนี้เนี่ยเรียนท่านผู้ประท้วงนะครับท่านช่วยชี้แจงหน่อยได้ไหมครับว่าเป็นภาพของผู้อภิปรายก่อนหน้านี้หรือผู้อภิปรายท่านปัจจุบันอย่างน้อยพวกผมก็จะได้รู้ว่าที่ท่านประท้วงเนี่ยประท้วงผู้อภิปรายท่านไหนกันแน่แต่ท่านประธานวินิจฉัยเนี่ยชอบแล้วผมไม่ติดใจครับแต่ผมงงว่าท่านผู้ประ
ภาพเมื่อสักครู่นี้
เอาเอา โสดเอาภาพขึ้นมาครับ
จริงๆไม่มีอะไรหรอกครับ
มรดกบาป
ครับ
อะไรนั่นนะครับ
คืออย่างนี้นะครับ ท่านท่านชัยธวัฒน์ท่านประท้วงเรื่องไหน ท่านท่านประท้วงเรื่องภาพนี้ใช่ไหมเอาภาพขึ้นใหม่ครับ ท่านประท้วงภาพนี้ใช่ไหม เอามันมันเลยไปแล้วนะครับมันเลยไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านคอยประท้วงใหม่นะครับไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรท่านประท้วงใหม่ คืออันนี้เขาก็ตรวจสอบแล้วเขาก็เขาก็ดูแล้วนะครับมันมันไปได้นะครับเอ่อนะครับ ครับขอบคุณครับ
เขานี่คือใครครับมันเสียดสีนะครับ
ไม่เป็นไรครับท่าน นะนิดหน่อย เอาละครับเชิญเชิญท่านชวานต่อเลยครับ
ยังทำซ้ำๆอยู่ผมไม่ประท้วงได้อย่าง
มันไม่ผิดนะครับ มันจะผิดตรงไหนอะ ท่านท่านไปดำเนินการทางกฎหมายเลยไป คือทุกคนก็ดูอยู่ มัน มันไม่ใช่ขนาดนั้น ถ้าท่านที่ว่าผิดท่านไปทำดำเนินการทางกฎหมายเลย ผมไม่ได้เข้าข้างใครนะครับแต่ให้มันเดินได้
ผมครับไม่ขัดขวางครับท่านประธานแต่ผมอยากให้ท่านประธานเตือนติงด้วยนะครับ
ผมดูอยู่ผมดูดูอยู่ผมผมผมระวังที่สุด
ผมไม่เป็นคนดื้อไม่ใช่คนเกเรด้วยท่านประธานรู้ดีที่สุดครับคนอย่างผม
เข้าใจผมระวังที่สุดแล้วท่านเข้าใจไหม นะครับ พยายามไม่ให้มันกระทบกระเทือนคนอื่นนะครับคอยดูต่อไปคอยดูต่อไปเดี๋ยวถ้ามันไม่ดีท่านประท้วงต่อไม่เป็นไรนะครับ
เอาละท่านประธาน ถ้า ครับถ้าท่านประธานวินิจฉัยว่าอย่างนั้นครับก็เชิญหาความสำราญได้ตามสบายครับ
ไม่ใช่นะครับท่านท่านพูดแบบนี้ไม่ได้ นะครับท่านพูดแบบนี้ไม่ได้ท่านท่านชัยธวัฒน์ท่านโตแล้วท่านเป็นผู้ใหญ่ เดี๋ยวถ้าเขา เดี๋ยวถ้าเขามีภาพที่ไม่เหมาะสมท่านก็ประท้วงได้ต่อไปนะครับ เชิญต่อเลยครับไม่ไม่ต้องครับท่านลมไม่ไม่ต้องแล้วครับเชิญเชิญต่อเลยครับ
ท่านประธานแค่แค่จะนิดเดียวครับท่านประธานแค่จะบอกว่าท่านประธานวินิจฉัยถูกต้องแล้วนะครับแต่ว่าท่านชัยธวัฒน์เนี่ยคือพรรคผมฮะ
อภิปรายต่อเลยครับ ไม่ต้องแล้วครับไม่ต้องแล้วครับ ครับไม่ต้องแล้วครับ ครับครับ
ท่านท่านชัยพัฒนาฮะท่านชัยธวัฒน์นี่พรรคผมฮะ
ไม่เป็นไรครับ ครับ
ขอบคุณครับ
อาเชิญเลยครับ คือผมผมผมดูอยู่นะครับผมดูอยู่
ครับต่อกันเลยนะครับท่านประธาน มรดกชิ้นที่ผมว่าคือคำสั่งคสชที่ สี่ทับสองห้าห้าเก้า ขอสไลด์